อ่า อันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองใช้จริงดู เอาลองใช้จริงดูใช้ได้ใช้ได้ได้ผลไหม เอ้ากวาดมา
หัวหรือไม้กวาดคะ หรือกลัว ค่ะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะทุกท่านนะคะ
ให้กล้าๆหมุนไปเลยลูกกล้าๆหมุนไปเลยลูกแรงๆเลยเดี๋ยวเอาใหม่ถ้างั้นมันติดแล้ว
แรงๆหมุนแรง
มันติดแล้วปล่อยก่อนลูกปล่อยก่อนลูกปล่อยลูกปล่อยก่อน
ๆอ่ะหมุนมา
กล้าๆหมุนไปเลยไม่ต้องกลัวมันกล้าๆหมุนไปเลย
หมุนให้แน่นๆค่ะพอได้ดึงได้แล้วดึงได้แล้วพี่
ไม่ต้องเหยียบค่ะคุณดึงดึงไปเลยยืนเหยียบให้แล้วดึงไปเลยเออ
อ่า
ยืนให้มั่นคงแล้วเหยียบไปเลย
มันบาดมือได้ไหม
บาดได้ค่ะถ้าเราไม่ใส่ถุงมือมันบาดอยู่แล้วค่ะ
อ่า อ่าตอนนี้นะคะฐานที่สองไปแล้วนะคะกำลังฝึกนะคะฐานที่สองจะเป็น
แล้วก็
อ่าไม้นะคะตรงนี้คนละคะสองสี่ห้าจับนะคะเราจะได้รู้ว่าแรงดึงหรือว่าเราจะต้องทำยังไงอ่าเหมือนน้องเก่งมากเลยดึงเลยค่ะลูกใช้แรงเลย อ่าเยี่ยมเลยค่ะ อ่า ค่ะ
ดึง ดึงไปอีกลูก
ประมาณนะมันไม่เป๊ะขนาด
โอเค
จับ
พอดีเลย
กดกดกดไว้นะ
ไปลูกไปฝั่งนู้นเลยค่ะ
เร็วเร็วเร็วแรง
ขออนุญาตนะคะแบ่งกลุ่มเป็นสิบคนนะคะกลุ่มที่หนึ่งค่ะ กลุ่มที่หนึ่งสิบคนค่ะ อ่ะใครอยู่กลุ่มหนึ่งยกมือ
จับไว้จับตรงที่เราเส้นที่เราพันไปอ่ะ มันพันแล้วลูกเดี๋ยวแป๊บ แก้ไม่ยากหรอก
โอเค แล้วเมย์โชว์หน่อย เอาเมย์โชว์หน่อย
ท้ายท้ายใช่ไหม ไปเอาเส้นมาดึงมันจะพันมาเป็น
น้องน้องกดเป็นเดิมนะมันจะ พอถึงสุดเราก็สอบแบบเมื่อกี้นี้ใหม่ ใช่ค่ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆอ่ะเราลองจับตัดจับตัดค่ะ
ม้วนขึ้น อันนี้กี่เซนครับ ห้าสิบ ห้าสิบเซนใช่ไหมครับความยาว
จ้ะประมาณนั้นจ้ะ อ่ะน้องน้องน้องกดให้ทันเป็นอย่างนี้น้องทำเต็มที่ทันเต็มที่ เราจะเอายาวเราสั้นเราก็บังคับที่ไม้เนี่ย
อืม ถ้าอยากได้ยาวก็ยาวกว่านี้ก็เพิ่มไม้
แต่ว่ายาวมันจะออก
ถ้าสั้นไปก็อันนี้เนาะ เอาพอดี ห้าสิบเซนอันนี้ห้าสิบเซน ต้องใช้ถุงมือด้วยเดี๋ยวมันบาด ต่อไปเดี๋ยวรถในฐานสาม
ไปไหนอะคะ
ฐานสาม อันนี้ฐานสอง
เดี๋ยวรอไปออก เดี๋ยวน้องตึงไปไหน ไม้อยู่ไหนอะไม้
มีค่ะมีค่ะ ต้องพันเต็มมาใช้ได้หมดนะคะ ถ้ามันคนก็ยังเป็นมารัด
โอเค สุดแล้ว
จบใช่ไหม มันไม่ถึงเลยค่ะ
ปลูกไว้เลยใช่ไหมครับ อ๋อ
เดี๋ยวเวลาตัดเราก็ดึงทิ้ง
ครับ
เวลาตัดอันไหนใช้ไม่ได้เราก็ดึงทิ้ง
ครับ อ่า โอเค ต่อไปฐานสาม
ทำกระจายไป กระจาย กดไม้ไว้ลูกกดไม้ไว้ หยิบเออ ช่วยกันหยิบเออ อ้าวเจ๊มา
ต่อเลย
ครับเออ
ตัด แล้วก็ต้มครับนี่ครับต้องต้ม ต้มครึ่งชั่วโมง แล้วก็ไปแช่น้ำเย็น มันจะได้แข็งตัว
เจ็บครับ
นี่น่าจะเป็นน้ำเย็นใช่ไหม ต้มแล้วก็มาใส่น้ำเย็นตรงนี้ครับ
โอเคค่ะ
อันนี้ประมาณยี่สิบกรัมใช่ไหมครับ
ยี่สิบเส้น
ต่ออัน ยี่สิบยี่สิบเส้น ยี่สิบเส้นแล้วกี่กรัมครับอันนี้
ทำทำให้ทำให้ฝาได้ได้ฝาอันเดียวใช่ไหม
ยี่สิบกรัมเป็นหนึ่งอันใช่ไหมครับ อืมข้างละสิบ
ใช่ข้างละสิบ ข้างละสิบ อ๋อทั้งหมดประกบกัน ใช่ค่ะ ประกบกัน แล้วใช้เชือกสองเส้นมันจะถักง่ายถ้าเส้นเดียวมันจะยาวมันสาว สาวเยอะ ธรรมดาใช้กี่เส้นคะ สองเส้น สองเส้นก็ได้เส้นเดียวก็ได้
เมื่อกี้เหรอ
ถ้าสองเส้นมันก็ไม่ต่อกันนะเอาอันล่างต่อกันบน
ตรวจสอบอะไรไหมคะ อ่ะกลุ่มที่สองค่ะตรงไหนได้คะ อ่า อ่ะกลุ่มที่สองทางนู้นแล้วนะคะ ห่างๆกันนิดนึงนะคะ
ไม้ครับ
เอาตรงไหนคะ อ่ะชูไม้ขึ้นมาค่ะแล้วทำตามวิทยากร
ชูไม้อ่ะ เข้าตรงกลางนะครับ เข้าตรงกลางนะดูดูตำแหน่งยกขึ้นหน่อยดูตำแหน่งนี่นะ เห็นไหม เราเอา
เส้นต้องอยู่ตรงไหนไหมคะหมายถึงว่าไอ้ตรงพลาสติก
เส้นมันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยคือ ดูดูตำแหน่งที่ที่ที่ถูกอ่า ดูนะครับดูนะ ระยะนะครับระยะระยะนะครับประมาณสัก ยี่สิบเซนนะครับ เอ่อให้กำได้ประมาณนั้น
อ่าห่างจากตรงอ่าที่เรามัดยาอ่าที่เรามัดเชือกนะคะประมาณยี่สิบเซนนะลูกก็คือถ้าคืบนึงอ่ะ ง่ายๆอ่านั่นแหละเดี๋ยวคืบคืบแต่ละคนไม่เท่ากันอีกเนาะ อ่า
ครับ
อ่าพร้อมยังคะ อ่า หยิบมาอีกหนึ่งกำเล็กค่ะได้หนึ่งกำเล็กแล้วใช่ไหมคะอ่าหยิบมาอีกหนึ่งกำค่ะ ทำเหมือนเดิมไหมคะ
ได้ครับ
ค่ะทำเหมือนเดิมค่ะข้างละสิบค่ะซ้ายสิบขวาสิบนะคะ อ๋อแล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไปประกอบถูกไหมคะ
เดี๋ยวนะ แล้วเราก็จะมาเอาไว้ข้างบนนะครับตัวนี้ต่อไปก็คือไว้ข้างบน
ถ้าอย่างนั้นเราทำเอาไม้วางเหมือนวิทยากรได้ไหมคะจะได้สะดวกไหมคะหรือว่ายังไง
ได้ครับ
อ่าทุกท่านค่ะต้อง
มันไอ้นี่ไม่ได้ มันทำอย่างเงี้ยเราเชือกมันอะ ไม่ได้อะ เหมือนไอ้นี่เลยคุณตี อ่า เด็กรู้ เกิดการเรียนรู้แล้วว่ะ เดินก่อน ข้าวอยู่ตลอด
เอาไม้กวาดให้ได้ก่อนนะเนี่ย
อยากคือว่ะ ไม้กวาด ได้ได้ วิดีโอของกูอะ เชือกกูขึ้นมา กูเชือกกูไม่หมดกูใช้อะไรอ่ะ
ครับ
คุณตีครับ เชือกหน่อยครับ
ทีนี้ใส่ใส่มาสุดทีเดียวก็ได้ใช่ไหมครับแล้วก็อีกข้างหนึ่งค่อยใส่
อ่านชื่อดิ เริ่มรู้พลังไม่ทันอ่ะ แกงี้อับอายใครได้อีกเหรอ
ไม่เป็นไรเลยมันค่อยๆดึงได้
ร้อนนะเว้ย
อันนี้ ครบสิบเส้นเนี่ยกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโอเค อันเนี้ยเห็นป่ะเราไปเราไปอยู่กับยาง
หน้าไม้กวาด
แม่มา
มันแน่น
ใช่ใช่ไม่ต้องใส่ยาง
คิดเอากรรไกรมาหน่อย
ร้อยเข้านี่เลยเอาหัวมาร้อย เพื่อที่เราจะได้เก็บไม้ตรงนี้ไว้
ร้อนแล้ว
ไม่มีใครสอนน้องเลย ทิ้งน้องหมดเลย จะเล่นมากแล้ว ทำไม่เป็นเหรอ แล้วก็ร้อยมานี้ลูก ลอยได้ไหม
อืมได้แล้ว
ได้ไหม
อ่าได้แต่อีกเส้นหนึ่งสั้นอีกเส้นหนึ่ง
เออ อ่า
ระวังระวังมันขาด
โอ้ก็ใช้
ดึงดึง
วัสดุเหลือใช้งั้นเลยอ่ะ เป็นไอ้เชือกที่เขามัดกล่องมา
ดึงสั้นๆหน่อยเป็น ดึงยาวไป
อืม
เออ
อ่าแล้วหนูก็เอามาอีกอันนึง อ่า
หมุนหน่อย หมุนหมุนอีก โอเคเรียบร้อยดีเนาะ ลายสวยกว่าเดิมนะ
อันแรกผมสวยกว่าครับ
เหรออันแรกเท่กว่าอันสองสวยกว่า
ใช่เท่กว่า
นี่ครับสวย ครั้งแรกกับครั้งสอง นี่ครับสวยกว่ารอบแรก
รับแก้ตัวค่ะ
น้ำมันก็ดีมันปาดเลย เป็นไรครับขึ้นมาแล้ว วันนี้มาได้ไม่ปาดอันก็บุญอันประเสริฐแล้วแล้วเดี๋ยวเราก็ถ่ายรูปโชว์ว่าเราถักได้แล้ว
หัวเอาหัว
ลวดพอไว้หนุ่มเว้ย
ฮะ
แค่หมดลวดเนี่ย
เออใครมัน อุ้ย
ต้องหมุนกับตะปูเลย ตะปูก็สองข้างเลยใช่ไหม
ผมพูดสองข้างสลับกันคนละข้าง
อืม
จะจะเสร็จแล้วค่ะจะเสร็จแล้วค่ะ
ผมไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับไม่ถนัดแล้วค่ะ ขอบคุณมากขอบคุณมากมันไม่ถนัด
หลุดแล้ว แต่แต่เงา
เออเอาเราแล้วเราก็ผูกตรงนี้อีกอันหนึ่ง แต่นี่มันรีบอ่ะรอหลายคนเข้าผูกแค่นี้แหละ
ครับ อันนี้แต่งข้างล่าง แล้วเอาพลาสติกเอาขวดสวมแล้วก็ไปเป่าใช่ไหมครับ
อืม
จบ แล้วแต่งข้างบนด้านบนด้วยไหมครับ
อืม
อืมอืมเรียบร้อย เดี๋ยวไปเป่าโหลนอีก แล้วก็แต่งปลายให้เท่าๆกัน
ยายไปส่งช่างตัดก็ยัง เอาไปส่งช่างตัดก็ด้วย
อันนี้มองว่าเรียบร้อยแล้วนี่ ไอ้ช่างตัดก็เนี่ย
ช่างตัดก็จะเสียใจ
นี่สวยงาม
อ่ะเดี๋ยวเล็มไม่หน่อย
ของอ๋อม
เล็มไม่หน่อยเล็มไป
ขอจะซ้ำชั้น
อ่ะโชว์หน่อยอ๋อม
เอาไปทำฟันอีกเหรอ
เหลือแค่อีกขั้นตอนสุดท้ายคือไปเป่า
ใช่ค่ะ
เป่าโหลน ให้มันติด
ส่ง ส่งมาให้ลุงอึ่งดูด้วยว่าเมียทำงานหนักเนี่ย
อืม
เดี๋ยวกลับไปให้ทิปเมียด้วยนะ
ได้นะ
เดี๋ยวส่งให้ดูครับ <laughs> ลุงอึ่งกลับแล้วเหรอ
ได้นะให้เปลี่ยนยางให้เปลี่ยนยาง
หนูอยากไปที่
เหรอ แล้วก็อาจจะขยันสอบขยันที่นี่เนี่ย มันไปได้ทุกอันเนี่ยแต่เราให้ว่าเราจะไปเรา
นี่ครับเป่า
คะแนนเราดีหรือเปล่าอ่ะ
ขั้นตอนสุดท้าย
อ๋อ มันก็อยู่กับไอ้นี่ด้วยนะ อยู่กับการดึงเหมือนกันนะ
รู้แล้วไปฉาบปูนยากกว่าดีกว่างั้น
อ่า
เออไอ้เนี่ยง่ายกว่าสุดแล้ว ฉาบปูนยากกว่า
ฉาบปูนมันดูแห้ง
เออจะทำไงมันต้องอย่าให้มันเรียบมาทำ
ไม่ต้องแห้งต่อ
สวยงาม
ดี
อ่าวันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองใช้จริงดู
Finish look ค่ะ Finish look
เราลองใช้จริงดูใช้ได้ใช้ได้ได้ผลไหม
ใช่จริง
เนี่ยเนี่ย
ไหนกวาดขยะก่อน
ดูใบไม้นู่นนู่นใบไม้เยอะมาฝั่งนี้ดู
ทดสอบอะไรลูกทดสอบสมรรถภาพ
โอ้ยกวาดได้เลิศเกินคุณนะ
อ้าว ทดสอบ
เฮ้ยนี่หนูทำกันเองเปล่า
ทำเองค่ะ
<laughs>
ทำเองกับมือครับ
ทำเองกับมือ
ทำเองกับมือเลยเอาหนูฝาดตั้งใจฝาดหน่อยลูก ลองดูซิเออ
เนี่ยกวาดกองกองกวาดกองกองมาไว้รวมกันตรงนี้
กองเลย
นี่รถเมล์อ่า ได้ผลครับใช้ได้ผล เอ้ากวาดมา
เอาคุณติ
เอาเอาเอา
คุณติเป็นขยะ
โอเคเยี่ยมครับใช้ได้ผล
ขายต่อค่ะสองสองพัน
สองร้อยบาทพอ
สองพันค่ะ
เออใช่
หัวหรือไม้กวาดคะ หนึ่งตัว